มาไปงั้นแหละ ผมเคยตายแถวนั้นผมจำได้ว่าเลยมาร์คแถวนั้น
คือลูกสาวเนี่ยจะมายืนรอเตรียมอาหารมาแล้วเป็นอาหารไปให้คุณพ่อ
แมปไป
เอาจริงๆเราก็ตายทั่วนะ
ถึงเหรอไปนู่น
ฮะ
ถึงเหรอ
ก็ ร่อนไง
3,000
ใช่3,000หารถนะขวามี1คันนะรถสีขาว เราไปแค่เรา2คนพอเพื่อนแยกไปละ แยกไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อแยกไปเมืองข้างๆ พวกนี้นี่ไม่เข้าใจเลย แล้วเราอยู่ในวงด้วยนะเรา จ้า <laughs> อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น
โดดมาหน้ารถ
ผมกะว่าจะลงหน้าม้วนหน้ารถแล้วก็กดขึ้นรถไง ไม่ทันได้ม้วน
หรือไง
<laughs> ตีนไม่ทันแตะพื้นเลยตุยซะละไม่ไหนไปรับเพื่อนเหรอ
อืม ลองไปดูก่อนมันจะไปไหม
มันมีรถเนี่ยแถวนี้มันต้องมีรถอยู่แล้ว นั่นนะมีรถสี่อยู่ มันไม่น่าจะไปหรอกเมืองเนี้ย2คนมันฟาร์มเหลือๆเลย อยู่ในวงฟาร์มยาวๆ ถ้ามีใครขับรถมาเราก็ตุยอยู่ในนั้นแหละ ไม่มีอะไรผมกางลวดหนามไว้เฉยๆเผื่อใครมาเหยียบ ต่อให้คนทีมเดียวกันเหยียบก็ไม่เป็นไรเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าผมคนกลางเอาไว้
อืม
มันไม่ได้ขึ้นชื่อซะหน่อยว่าใครคนกลางไว้
5 minutes later.
อืมไกลเกิน
บนเขาขวามือ ผมว่าน่าจะเห็นตัวนะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ นี่อยู่ตรงนี้แน่ๆละเห็นแวบๆมาร์คส้ม หิน แล้วก็หินหน้าก็มี เอางั้นเขาสองลูกก็มีคนนะ เฮ้ยวงหนีไปแล้วหนีไปหามันด้วย บ้าจริง เอาไงดี
เอาไงมันยิงเราอยู่นี่ มันเจาะยางรถแล้วด้วย
เอารถหลังบ้าน โดดมาเจ็บแท้ๆแทนที่จะโดดมายืนข้างรถยืนบนรถก็ได้ ผมอยู่ข้างรถแล้วนะพี่ คันที่ยังไม่โดนเจาะยาง
อืม
ไปผมมี C4
หมู่บ้านเนี้ยมีป่ะ
หมู่บ้านนี้อ่ะ น่าจะมีนะตอนเนี้ยน่าจะมีหมดแล้วล่ะ หมู่บ้านนี้มันใหญ่ไปอ่ะ มีอยู่แล้วล่ะ เหี้ย
นั่นนะ นั่นนะ
เจอละ ซ้ายขวาเลยพี่วิ่งโอบเราอยู่
ยืนเด่นเป็นสง่าเลยนะมึง
ยืนให้เรายิงนี่แหละ น็อก น็อกคู่ เหลือในควันเหลือในควันเหลือในควัน เหลือแค่ในควันอย่างเดียวละ เป๊ะ
ไม่ออกหรอก
ไม่ออกเรียบร้อย <laughs> ไม่ออกเจอไฟไม่ออกเจอไฟ ไม่ออกเจอไฟเป็นไงล่ะ เหลือคนเดียวแล้วเหลือหลังหินก้อนโน้น
เออ อ่า
แต่เราต้องเข้าวง เพื่อแลกกันแลกกัน
เติมก่อนเติมเลือดก่อน
เติมอยู่เติมอยู่ มันยังอยู่ใช่ไหมไม่ออกไปใช่ไหมไปออกแล้ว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 นะมันออกออกอ้อมหลังไปแล้วอ้อมหลังลงเนินไปแล้ว
อยู่อยู่อยู่ เอา
เราต้องเข้าวงแล้วพี่ ออกทางไหน รถวิ่งทางไหน มาเลยมาเลย ไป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  วงโคตรแรง เนี่ยมันวิ่งมาร่องข้างหลังเนี่ย น่าจะเข้าวงแถวนี้แหละ พยายามมองรอบๆอยู่ เนินหลังนี้บังเราได้ แต่เราต้องไปฝั่งโน้น
ไปหามัน นั่นไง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 
เจอละเจอละ
ต้นไม้ต้นนี้ มองฝั่งไหนอยู่
เดี๋ยวผมยังไม่ได้มองผมยังไม่ได้มอง ผมหาระเบิดอยู่ผมไม่มีระเบิดหรอพี่ พี่มีระเบิดปะ
ไอ้เหี้ย
กลับมากลับมา โอ้ย
อื้อหื อไอ้สัตว์
แม่นซะด้วย
เฮ้ย ค่อยๆคลานไปหาเลยออกซ้ายคลานไปหาเลย
โน่นนะ วิ่งขึ้นหินไปแล้วอะ
อืม อย่าเพิ่งออกมาเนี่ย
ได้
ไอ้เหี้ย มีคูณแปด
โอเคเดี๋ยวไปเอา เล่นมาตั้งงานตายโง่ๆ เพื่ออะไรเนี่ยทำเพื่ออะไรเนี่ย เอาระเบิดมาหน่อยพวกนี้
มาแล้วมาแล้ว
วิ่ง โอ้โหสปอร์ตเลยรถสปอร์ตเลย เฮ้ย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 นั่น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 
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวมันมีอยู่ข้างหลังเลย เฮ้ย
<chuckles> จบ พอพอดี
ดันไปหยิบระเบิดพี่มาแล้ว <laughs> พอปาแล้วเป็นระเบิดมันไม่ใช่ C4 <laughs> ถ้าปา
ลืมตั้ง
C4 มีอะไรบันเทิงกว่านี้อีก